ความเพียรพยายามในการส่งเสริมกำลังใจหนึ่งคน จะขยายวงแห่งการส่งเสริมกำลังใจไปได้อีกเป็น100เป็น 1,000 คนได้ในที่สุด สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ ปิยวชิรอัมพรครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาปฏิบัติศรัทธาสวดมนต์นำเมียวโฮเล็งเงเคียว ผมทำหน้าที่รับส่งคุณแม่มาร่วมประชุมที่สมาคมสร้างคุณค่าเป็นประจำ ตอนนั้นไม่คิดจะสวดมนต์เลย เพราะด้วยอาชีพที่เป็นทนายความ ผมจึงเป็นคนที่เชื่ออะไรไม่ได้ง่ายๆ ผมมีความเป็นตัวของตัวเองสูง หรือที่เรียกว่ามีอีโก้สูงนั่นเอง และยังมีความคิดว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นเรื่องของคนแก่ เป็นเรื่องของผู้หญิงและคนยากจนที่มักจะอธิษฐานขอสิ่งดีๆให้แก่ชีวิตและครอบครัว สำหรับชนชั้นกลางและอาชีพอย่างผมที่ไม่ถึงกับประสบปัญหาทางเศรษฐกิจมากนัก คงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสวดมนต์หรืออธิษฐานขอหรือต้องเข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมแต่อย่างใด แต่ในระหว่างนั้นเองก็มีเพื่อนสมาชิกฝ่ายผู้ใหญ่ชายมาเยี่ยมส่งเสริมกำลังใจผม ถามไถ่ทุกสุขมาพูดมาคุยเหมือนกับเป็นเพื่อนกันเป็นประจำสม่ำเสมอ คือมาทุกเดือนเดือนละหลายๆครั้ง ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องก็มา วันไหนที่สมาชิกของสมาคมสร้างคุณค่ามาเยี่ยมแล้วไม่เจอผม เขาก็จะเขียนกระดาษโน้ตติดไว้ที่หน้าประตูบ้าน พอผมเห็นความจริงใจของทุกคน นานวันเข้าก็ทำให้ผมคิดว่าสมาชิกที่มาส่งเสริมกำลังใจเหล่านี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเลย แต่ตั้งใจทำเพื่อเพื่อนสมาชิกอย่างเต็มใจ ด้วยความภาคเพียรของเพื่อนสมาชิกผู้ใหญ่ชาย เขาจึงชักชวนให้ผมเข้าร่วมกิจกรรมสมาคมสร้างคุณค่า พอผมได้เข้ามาเรียนรู้ก็ทำให้ผมค่อยๆซึมซาบและเข้าใจมากขึ้น ในหลายๆกิจกรรมของสมาคมสร้างคุณค่า ถือเป็นจุดเปลี่ยนความคิดผมเลยทีเดียว เช่น ผมได้มีโอกาสสอบธรรมะเบื้องต้น การสอบครั้งนั้นทำให้ผมได้อ่านธรรมะมากขึ้น และอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมมั่นใจว่านี่แหละคือธรรมะที่ถูกต้อง นั่นก็คืองานสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่ ผมได้เข้าร่วมงานนี้และได้ศึกษาเนื้อหาและสิ่งของที่นำมาจัดแสดงทำให้ผมเปิดโลกทัศน์ในการมองพุทธธรรมจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ผมมีบุตรรวมกัน3คนนะครับ เป็นหญิง2ชาย1ผมให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกเป็นอย่างมาก เพราะผมถือว่าการศึกษาคือรากฐานของชีวิตทำให้ผมมีความกังวลตลอดว่าลูกๆเนี่ยจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้หรือไม่ จึงนำเรื่องไปปรึกษากับผู้ใหญ่ นะครับ ก็ได้รับคำแนะนำและก็การส่งเสริมกำลังใจว่า ขอให้สวดมนต์ นำเมียวโฮเลงเงเคียว และอธิษฐานให้ผู้อื่นมีความสุขด้วย ไม่ใช่เฉพาะเพื่อตนเอง ในช่วงแรกของการเริ่มปฏิบัตินะครับ รู้สึกทำได้ยากมาก บางครั้งทำงานมากลับมาก็เหนื่อยล้า หรือไปทำงานต่างจังหวัดหลายวัน ก็ลืมการสวดมนต์ พอมีสติก็กลับมาสวดมนต์ครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างจริงจัง ออกร่วมกิจกรรมของสมาคมสร้างคุณค่า ทั้งการเยี่ยมเยียนสมาชิก ออกร่วมประชุมและรับสิ่งพิมพ์ของสมาคม จนในที่สุดนะครับคำอธิษฐานที่ผมมุ่งมั่นตั้งใจก็ได้รับคำตอบ ก็คือ ลูกสาวคนโตสอบได้ วิทย์เคมี ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขณะนี้จบการศึกษาและทำงานกับบริษัทแห่งหนึ่ง ส่วน บุตรชายคนกลางนะครับ ก็สามารถสอบเข้าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ได้ ขณะนี้เรียนอยู่ที่เนติบัณฑิตยสภา ส่วนลูกสาวคนเล็กก็สอบได้ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะเภสัชศาสตร์นะครับ อยู่ปีหนึ่งนะครับ จากการที่รู้จักกับสมาคมสร้างคุณค่ามา ผมมีความประทับใจความอดทนและเพียรพยายามของเพื่อนสมาชิกของสมาคมสร้างคุณค่าเป็นอย่างมาก ที่คอยส่งเสริม กำลังใจผมมาตลอดทำให้ผมมีความเข้าใจในพุทธธรรมนี้ และนำหลักพุทธธรรมนี้มาปฏิบัติจนเกิดผลที่เป็นจริงในชีวิตได้ ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขและมีชัยชนะในการดำเนินชีวิต เพื่อนสมาชิกทุกท่านที่คอยส่งเสริมกำลังใจอย่างกล้าหาญนั้น เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่ทำให้ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้เป็นแบบอย่าง เพื่อช่วยเหลือเพื่อน ผู้ศรัทธาที่ผมดูแลและเพื่อนใหม่ที่ผมจะแนะนำพุทธธรรมที่ผมปฏิบัติศรัทธาอยู่ ที่ทำให้ผมมีมุมมองว่า ทุกคนคือเพื่อนมนุษย์ที่มีความเท่าเทียม ไม่ได้เป็นศัตรูกันและต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ นี่คือแนวคิดปรัชญามนุษยนิยมของสมาคมโซคา ที่สำคัญยิ่งสำหรับโลกปัจจุบัน ขอบคุณครับ